จับได้แฟนไปมีความสัมพันธ์กับน้าของตัวเองอะค่ะ
ฮะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
คุณน้ำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คือเรื่องจับได้แฟนไปมีความสัมพันธ์กับน้าของตัวเองอะค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
อืม
ยังไงคะ เรากับแฟนคบกันนานแค่ไหนแล้วคะ
อ่าคบกันมาเก้าปีแล้วค่ะ
เก้า ปีแล้ว แล้วน้องเจอกันยังไงอะคะ
อืม ขอโทษ
ค่ะ
คือเรื่องมันเพิ่งเกิดไม่นานค่ะ เมื่อประมาณวันที่วันที่เก้า
อ๋อ
วันที่เก้าเดือนแปดเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หมายถึงว่าหนูเพิ่งจับได้
หนูเพิ่งจับได้ โอเค
คือหนูกับแฟนคบกันมาประมาณเก้าปีแล้วอะค่ะ
ค่ะ ๆ
แล้วคือตลอดเวลาคือทุกอย่างมันก็ดีดีหมดทุกอย่างแล้วก็ ช่วงระหว่างเก้าปีก่อนหน้านั้นก็คือช่วงคบกันแรกๆก็อาจจะมีปัญหากันบ้าง มันยังปรับตัวกันไม่ได้ก็คือมาช่วงสามถึงสี่ปีหลังก็คือเหมือนปรับตัวกันเข้ากันได้แล้ว
อืม
คือทุกอย่างมันดีมันดีมาก
ค่ะ
แล้วส่วนน้าของหนูก็คือน้าของหนูเขาเป็นอ่าอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
คือเขาก็จะกลับไทยประมาณปีละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปดูแลดูเราก็พาเขาไปเที่ยวดูแลอะไรตลอดคือหนูกับน้าคนเนี้ยสนิทกันมากๆ คือหนูรักเขาเหมือนแม่อีกคนหนึ่งเพราะแม่หนูเสียไปแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วพอดีหนูซื้อบ้านตัวน้าหนูเองเขาอยากให้หนูไปใช้ชีวิตกับเขาอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกัน
ค่ะ
เขาก็เหมือนพยายามเราขอวีซ่าไปแล้วมันก็ยังไม่ผ่านอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าแล้วตัวน้าหนูเองอ่ะเขาเพิ่งเลิกกับแฟนได้ประมาณเกือบสองปีเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะแต่งแต่งตัวแฟนของหนูไปให้ทำวีซ่าค่ะ
อืม หือ
แต่งงานเหมือนแต่งงานแบบจดทะเบียนเพื่อขอวีซ่าให้แฟนหนูว่าไปทำงานที่ต่างประเทศเขาก็พอทำวีซ่าไป
อา อืม
ไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยกัน แล้วก็ก็คือช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะเขาก็ก็คุยคุยกันตลอดวิดีโอคอลหากันตลอดเพราะว่าพอเขาไปปุ๊บเราก็คิดถึงเขาเราไม่เคยเราสองคนไม่เคยไม่เคยห่างกันเลยอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
แสดงว่าแฟนเราไปอยู่กับน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้าเรา
ที่ต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศใช่
ทำไมทำไมเขาถึงอยากไปทำงานที่นู่นล่ะคะ?
คือที่นู่นเงินอย่างน้อยอะที่นู่นมันหาเงินง่ายกว่าแล้วก็เงินเดือนมันก็เยอะกว่าพอสมควรค่ะอย่างน้อยก็แบบว่าเขาก็อยากให้เขาอยากได้เงินแล้วก็มาช่วยแบบว่าทางที่บ้านนะคะก็เรื่องมันก็เกิดประมาณได้ประมาณคืออยู่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วมันมีวันหนึ่งมีกล้องวงจรปิดคือที่บ้านติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะแล้วกล้องวงจรปิดตัวนั้นอ่ะเขาก็ไปติดที่บ้านที่ต่างประเทศค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดมันเด้งเข้ามาในมือถือของหนู หนูก็คิดว่าแฟนน่าจะติดไว้ใส่ใส่ใส่อีเมลใส่อะไรสักอย่างอ่ะให้เข้ามาเพิ่มมาในในโปรแกรมโทรศัพท์ของหนูเพื่อจะได้เห็นว่าเขาทำอะไรอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้หายคิดถึงกันแต่หนูก็ไม่ถามแฟนว่าติดกล้องให้หรอคะอะไรอย่างเงี้ยว่าประมาณเนี้ยค่ะหนูก็ไปปากหนักหนูก็ไม่ถามทั้งที่หนูจะถามจะถามหนูก็ไม่ถาม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งวันนั้นมันเกิดน้าของน้าหนูพอดีหนูก็เปิดกล้องไปดูเขาก็เหมือนว่าทำกับข้าวกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้าหนูก็พูดขึ้นมาว่าวันนี้วันเกิดมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแล้วแฟนหนูก็พูดว่าไม่มีหรอกขอกอดหน่อย
อืม
เขาก็กอดกอดน้าหนูก็ซึ่งเป็นการกอดปกติ
ค่ะๆ
เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็ต่างประเทศแล้วแล้วเราก็ไว้ใจนะแฟนเรามันคงไม่มีเพราะว่าอายุเขาต่างกันมาก
ค่ะ
น้าหนูประมาณห้าสิบปลายๆแฟนหนูสามสิบปลายๆค่ะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
จนเป็นของตีห้าของวันที่สิบก็คือหนูก็เห็นเห็นว่ามันเขาพยายามจะมีอะไรมีอะไรกันมีอะไรกันแล้วแบบว่าซึ่งคู่รักทั่วทั่วไปเขาทำกันนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ทำเหมือนคู่รักเขาทำกันเลยก็แล้วตัวแฟนหนูก็เหมือนเขาก็พยายามพูดถึงหนูตลอดพูดกับน้าคุยกันเรื่องน้าตลอด
ค่ะ
แล้วก็ช่วงประมาณตีสี่ถึงห้าเขาก็เหมือนว่านอนดูหนังด้วยกันแล้วเขาก็เริ่มแบบกอดหอมกอดกันหอมกันจูบกันแล้วก็จนมีอะไรแบบเลยเถิดเลยเถิดไปแล้วก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่หนู
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่า หนูก็นั่งดูเห็นจากกล้องวงจรปิดตลอดเลย
นั่งดู ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วตอนนี้หนูทำไงคะน้ำ?
ค่ะ
ก็คือก็คือหลังจากที่หนูเห็นการหนูก็หนูก็ทำใจไม่ได้หนูก็สิ่งที่เกิดขึ้นหนูก็โพสต์ไปตามไร้สาระของหนูอะแล้วแฟนหนูเขาก็เหมือนอ้าวยังไม่นอนอีกหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เขาถามว่าเป็นอะไรทำไมถึงโพสต์เพลงเศร้าขนาดนี้หนูก็ถามเขานั่นสิมันเกิดอะไรขึ้นแล้วหนูก็พยายามหนูก็เค้นถามเขามีอะไรจะบอกไหมมีอะไรจะบอกไหมเขาบอกไม่มีไม่มีอะไรเลยก็ไม่มีอะไรจะบอกหนูก็เลยส่งคลิปที่เขาพยายามจะมีอะไรแต่แต่ต้องบอกว่าเขาทำไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าเพราะว่าหนูเห็นแฟนหนูพูดว่าเขาทำไม่ได้เขาพูดประมาณว่าเขาทำไม่ได้เขาบอกว่าณตอนนั้นเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำเขาก็เลยบอกว่าเขาทำไม่ได้เขาก็เลยก็เลยแบบหยุดกันไปค่ะ
อืม ค่ะ
อาแล้วส่งคลิปไปแล้วเขาว่าไงคะ?
เขาก็เขาก็ช็อกอะค่ะแล้วเขาก็แล้วเขาก็ reset กล้องเลย reset กล้องเลยแล้วเขาก็ร้องไห้หนูก็ร้องไห้ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือน้าหนูหนูรู้สึกหนูหนูความรู้สึกหนูหนูรู้สึกผิดหวังในตัวของน้าหนูมากๆว่าหนูรักเขามากๆแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้แล้วเขาก็พูดกับหนูคำพูดหนึ่งที่มันฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะแย่งแย่งสามีกันอะเหมือนว่าไม่ต้องกลัวจะเสียแฟนให้น้านะน้าไม่เอาน้าไม่ไม่อะไรอยู่แล้วแล้วคือแล้วสิ่งที่หนูรู้คือน้าหนูก็พยายามจะอ่อยจะให้มันเกิดขึ้นตลอดเพราะว่า
อืม อืม
วันนั้นพอหนูรวบรวมสติได้หนูก็มาคุยกันสามคนคุยผ่านวิดีโอคอลค่ะหนูถามว่าคือสิ่งที่หนูเห็นตั้งแต่แรกอ่ะหนูเห็นน้าของหนูอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือใส่เสื้อยืดตัวเดียวในบ้านคือเรื่องมันเกิดที่ห้องโถงนะคะไม่ใช่ห้องนอน
ค่ะ
คือเขาใส่เสื้อตัวเดียวแล้วตอนลุกขึ้นมามันก็เห็นเห็นก้นเลยค่ะเราถึงรู้ว่าเขาไม่ได้ใส่กางเกงทางที่เขาอยู่กับแฟนเราสองคนซึ่งมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องไม่สมควร
นะก็ดูตั้งใจ hard sell มากจริงเลยเนาะ
อือฮึอืม
เออ นะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่านั่นคือสิ่งที่หนูหนูไม่ได้เสียใจที่เขาถ้ามันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าพลาดอารมณ์มันไปเพราะบรรยากาศต่างประเทศมันจะกะมันจะอากาศจะเย็นๆดีๆมันจะอาจอ่ะเผลอตัวพลาดไปหนูก็จะพอเข้าใจนี้แต่นี่เรามารู้ว่าคือหนูตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันหลายครั้งแล้วที่เขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้แล้วตัวแฟนหนูเองเขาถามแฟนหนูตลอดว่าไม่ต้องการหรอเหงาไหมไม่ต้องการหรอถ้าอะไรมันเกิดขึ้นอยากให้มันเป็นความลับที่นี่ถ้าหนูไปแล้วก็อยากให้ความลับตรงนี้มันหายไปนี่คือสิ่งที่หนูเสียใจที่สุด
ค่ะ อืม อืม ๆเข้าใจ
กับกับน้าของหนูเองค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้คำถามที่อยากถามคือ
คือก่อนหน้านี้หนูอยากให้แฟนหนูกลับมานะคะแต่พอมันเกิดเรื่องแล้วอะหนูรู้สึกหนูไม่อยากไม่อยากได้เขากลับมาแล้วหนูก็รู้สึกผิดหวังในตัวของนะหนูไม่รู้ว่าหนูจะเอาหนูจะไปต่อยังไงกับชีวิตดีตอนนี้คือมันสับสนระหว่างว่าให้ให้ให้อภัยเขาแล้วเราหนูคิดว่าหนูถ้าหนูให้อภัยเขาแล้วหนูจะหนูไม่รู้ว่าหนูจะลืมเรื่องราวตรงเนี้ยได้ไหมกับหนูอยากตัดเขาสองคนออกไปจากชีวิตเลยหนูกำลังแบบตอนนี้มันลังเลและสับสนกับชีวิตตัวเองมาก
อืม อืม ค่ะ ถ้าน้ำคิดว่าในความผิดนั้นเกิดจากการที่น้าเป็นฝ่ายตั้งใจนะ คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีอะค่ะ พี่คิดว่าน้ำน่าจะรู้จักแฟนน้ำดีกว่าพวกพี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
น้ำคิดว่ามันเกิดจากแฟนน้ำด้วยไหมล่ะ หรือ
ถ้าต่อค่ะต่อให้มันเกิดเรื่องราวแค่ถ้าถ้าเขารักหนูมากพอแล้วเขามีความสำนึกที่เขาถ้าเขาไม่รักสบายจนเกินไปเพื่อให้ตัวเองอยู่ง่ายขึ้นที่นั่นหนูว่าเขาก็คงไม่กล้าทำแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบผิดศีลธรรมและแบบน่าเกลียดมาก
ค่ะ อ่ะ อืม
อืม ๆ
อืม อืม อืมค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะยังไงหนูให้อภัยจุดนี้ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้ว ถูกไหม
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็แล้วแต่น้ำตัดสินใจ ใช่ป่ะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
พี่รู้แหละว่ามันเป็นการยากจะทำใจ แล้วก็จะบอกว่า อืม ช่างมันเถอะ ทำให้เป็นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้ค่ะ คนที่เราศรัทธามากๆสองคน ทำให้เราเสียศรัทธาพร้อมๆกัน วันนี้น้ำตัดสินใจได้เลยว่าตกลง ถ้าหนูไม่ไหวกับการให้อภัย หนูไม่ให้อภัย พี่ก็ไม่ว่าอะไรนะจริง
แต่ว่าเรื่องนี้มันมันยากที่จะ
ๆ อืม
ไม่รู้จะให้อภัยได้ยังไง
ยังไง ใช่
ค่ะ
ประมาณค่ะใช่ค่ะมันมันยากจริง
ใช่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ก็ปล่อยน้าไปค่ะ ใน ใน ในที่สุดแล้วก็แค่ เฮ้ย เราไว้ใจผิดคนจริงๆแฮะ เราไม่เคยรู้จักมุมนี้ของน้าเลย มันก็คงมีความเสียใจอะค่ะ แต่เปลี่ยนเขาไม่ได้ กับคุณแฟนก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้หนูรู้สึกว่าเธอแค่ไกลกันขนาดเนี้ย มันไม่ใช่แค่นอกใจปกติค่ะ นอกใจทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับบุคคลที่เป็นบุคคลที่เป็นที่รักของเรา และเป็นบุคคลที่เขาควรให้ความเคารพด้วยซ้ำ
ค่ะ
ซึ่งสามีหนูควรจะรู้ดีอยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันคือความไม่เหมาะไม่ควร มันคือตรรกะการใช้ชีวิต มันคือวิธีคิดในการดำเนินชีวิตของเขา ถ้าเกิดบังเอิญเขามีวิธีคิดในการดำเนินชีวิตแย่ๆอย่างเงี้ย มันก็ยากจะเดินหน้าแหละอืม
พี่พี่ก็เลย confirm ตามที่แบบเหมือนที่พี่อ้อยบอกเหมือนกัน
อืม
พี่ก็เห็นด้วยนะคะว่าถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวอะค่ะน้ำ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าวันนี้ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหวอะ พี่เข้าใจและเห็นใจได้เลย เพียงแต่ว่าก็ ก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อยไป แล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องแยกย้าย เพราะว่า
เวลาก็เยียวยากันไป แล้วก็ยังต้องเป็นคุณแม่ของลูกสี่คน เอาใจช่วยหนูนะ
ค่ะ
ให้ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้ำ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ร้อยแปดคำถามหัวใจ